พวกมึงรังแกกูตลอดเวลา
แล้วทำไมกูจะฆ่ามึง
อย่ามาฆ่ากู
เฮ้ยไอ้มันเกิดเหตุอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยไอ้
เกิดจลาจลอีกแล้ว พวกผมไม่ห้ามแล้วเฮ้ยโอ้โหเอาแล้วไงเอาแล้วไง
เฮ้ยอย่าเข้าไปมันมีจอห์นสันคัตเติ้ลบัต
ก็ เฮ้ยเฮ้ยเล่นอะไรเนี่ย
กูจะเล่น
เฮ้ยมั่วไอ้เฮ้ยเล่นอะไรเฮ้ยจะดึงทำไมนี่มีดมันคมนะเนี่ย
กูรู้
สัตว์กลางค่ำกลางคืนเล่นมีดเดี๋ยวก็ผีผลัก
ผีบ้านพ่อมาเที่ยวพระรามเก้า
เฮ้ยกรุงทนไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
เห็นไหมเนี่ยอัดวิดีโอ
จะจบอยู่แล้วปากเหม็นไม่พอเสือกปากหมาไอ้สัตว์พูดส่งเดชไปได้ไงกรุงทนแม่งพูดพระรามเก้า ไอ้เหี้ย
โอ้ย
อะไร
มึงว่าอะไรกู
อะไรได้แล้ว
ไอ้สัตว์หัวออกไหม
และล้อเล่นกับพี่เหรอ
จมูกออกไหม
และกล้าเหรอ
สัตว์ลูกตาได้ไง
ยัง
มึงดูถูกกูมากแล้ว
ยัง ยัง
ยังอะไรแล้ว
ยังไม่เข้ามาช่วยกูอีก เหี้ย ไม่จะควักตากู